ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ อันโตออโต้คาร์นะครับ ที่สาขาเนตินะครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งที่มาทำการซื้อรถกับทางร้านวันนี้นะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วไปพบกับพี่เขากันเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
อันนี้ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อตาลค่ะ
พี่ตาลนะครับ วันนี้พี่ตาลมาซื้อรถอะไรครับ
เอ่อมาเอาเป็นตัว CR-V ค่ะ
C อ๋อ HONDA CR-V
ใช่
ครับผม สภาพรถเป็นไงพี่ตาล
สภาพรถดีมากค่ะใหม่มากค่ะ
อือฮึเดี๋ยวอันถามพี่ตาลนิดนึง อันนี้พี่ตาลดูมาจากสื่อโฆษณาไหน หรือว่ามีใครแนะนำเข้ามาก่อนที่จะเข้ามาทางร้านครับ
เห็นใน Facebook ค่ะก็เลยติดต่อเข้ามา
อือฮึ อืมติดต่อเข้ามาทางแอดมิน
ใช่ค่ะ
ครับผม แล้วมีเซลล์รับเรื่องไว้
ใช่ค่ะ
ใครเป็นคนดูแลครับถามนิดนึง
พี่ยูค่ะ
อ๋อ พี่ยูของเราเนี่ยเอง พี่ยูการบริการของเซลล์เป็นไงครับพี่
ดีมากเลยค่ะแนะนำทุกอย่างเลยค่ะ
อือฮึ
ใช่
จัดไฟแนนซ์
ดูแลให้ทุกอย่างเลยเอกสารอะไรอย่างนี้เตรียมให้
อ่าฮะ โอ้โห
บอกแน่นมาก
ฮะจัดไฟแนนซ์ง่าย
ง่ายมากค่ะ
ครับผม โอเค เดี๋ยวอันอยากให้พี่ตาลนะครับ ลองติชมหรือคอมเมนต์ได้เลยตามสบายนะครับพี่ เกี่ยวกับด้านการบริการของเซลล์ด้านพนักงานทั้งหมด แล้วก็ภาพรวมโดยรอบของทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ครับผม ว่าเราควรจะแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างครับผม
อืม คือไม่มีอะไรติเลยค่ะดีมากบริการดีทุกอย่างตั้งแต่เซลล์ยันแบบว่าพี่ที่แบบพาไปดูรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนมาถึงแบบการทำเอกสารก็คือง่ายมากทุกอย่างไม่มีอะไรติดเลยค่ะ
ครับผม โอเค ขอบคุณพี่ตาลมากครับ
ค่ะ
สุดท้ายครับผม
ค่ะ
จะเป็นแบบว่าประเมินคะแนนของตัวเซลล์คือพี่ยู เดี๋ยวผมจะทำการนับ หนึ่ง สอง สาม แล้วถ้าเกิดพี่ตาลประทับใจในการบริการของเซลล์ให้พี่ตาลกดไลค์ให้พี่ยูหน่อย แต่ถ้าเกิดยังไม่ประทับใจหรือว่าให้ควรแก้ไขปรับปรุงอะไรพี่ตาลนั่งเฉยๆได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าพี่ยูของเราจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาของพี่ตาลได้หรือเปล่านะครับ หนึ่ง สอง และสามครับ
มากค่ะ
โอ้ขอบคุณแทนพี่ยูมากครับ โอเคครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ตาลมากๆนะครับผมและยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของโตโต้คาร์ครับพี่ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ได้ ขอบคุณค่ะ